อ่ะเช้าแล้วลืมตาได้ เฮ้ย
อ่า
ไม่ใช่
เอ็น เอฟ พี ศูนย์สาม
ผมเป็นคนโง่
อืมไม่ใช่
เฮ้อ
เดี๋ยว
ผมคนถึก
เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้แมทชิง
เฮ้ยพวกมึงเล่นหมาป่ากันเลย
แมทชิงแมทชิงแวนการ์ด พรีเมียมครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ของใหม่ออกก็ต้องลองไม่ใช่
เอาอะไรมาลองกันไหมเอ้ยอะไรมาเล่นกัน เมาแล้วเอาเอาอะไรมาเล่นกันครับ เรามาดูกันกับฝั่งซ้ายมือ นี่แมทชิงพรีเมียมนะครับ
สวัสดีครับ
ลูกชาวไร่
ลูกชาวไร่
ผม จอห์นเช้าไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอะไรมาเล่นล่ะ
เอาออราเคิลมาเล่น
เอาละเคิลเอาเอาละเคิลผมไม่เคยทิ้งเอาละเคิลอย่างนี้นะ
ดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ
ผมรีบคนถึกครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอถึงพี่บอลแป๊บ
ลิคนถึกอ่ะลิคนถึก
คางเยโร่คางเยโร่
คาเงโร่โอ้โหย
ชินยูบีศูนย์สามเติมทาร่า
สลิปเป็นปา
มัต
ได้ไหมเดี๋ยว
สเตอร์เบด
เตอร์เบด
แป๊บนึงนะ
ซื้อมาตเตอร์เบด
พี่บอลอัดคลิปอยู่
ได้ไม่มีปัญหา
ได้ไม่มีปัญหา
โค้ชส่งฟรีน้ำหนักศูนย์บาทเจอตอนกี่โมงเหรอครับฮะ
ว่าแต่วันนี้เราหาคนเริ่มยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หรือจะเอาลูกนี้ดีครับ
เดี๋ยว แป๊บ
หมุนยังไงนี่
เฮ้ยกดเข้าไปถุงส้มก็เห็นเลยครับอยู่ข้างบน
อันนี้ ร้อย
เกิดไปก็เห็นเลย
เอาก็เอา
น้องช่วยตัวเองหน่อยกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ส้มนะ
หมุนไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
พอกดก็เลื่อนไปดูด้าน
มันหมุนหาไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้มันเช็คไม่ได้
บน
มันเช็คไม่ได้
มันมีอยู่
เช็คไม่ได้
นึกเอา ก็ดี เอาอันนี้ไม่ได้ไว้ใช้แค่เอามาโชว์
อันนี้ เอาไว้โชว์
อ่ะโอ้ยเล่นเยอะแล้วอันนี้
เอาเลยพี่พี่เอาเลย
ให้พี่ก่อนนะ
เอาไปอะไร
เอาเลย ฮะ
สี่พี่สี่สี่
โอ้โหเจ็ดสิบแปดก็ไม่สิบแปดนะให้สี่
สี่สี่สี่
ลูกเต่าผมล็อกไว้หมดแล้วพี่
อ้าว
เนี่ยสิบเก้า
โอ้โหสิบเก้า
โอ้โหล็อกจริงล็อกจริง
เห็นไหม ลูกเต่าผมเองแหละ
อ่าล็อกจริงอ่าตามนั้นเลย
ตามนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าสั่งก่อน
เอาแลกกันสับแลกกันสับอ่าระหว่างเขาแลกกันสับครับเรามาโฆษณาก่อนนะครับว่าช่วงนี้เราก็มีไลฟ์นะครับเราไปร้านตัวท็อปเย่โคตรร้อยห้าสิบของเรานะครับยังมีอยู่โค้ดอยู่กับเรานะครับเข้าไปที่ไลฟ์นะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองถึงบ่าย ถึงบ่ายสองสี่โมงแล้วก็หกโมง ยาวยันสามทุ่ม แล้วก็มีพักนิดพักเบรกนิดนึงแล้วก็ดึกๆแล้วก็มาต่อกันอีกรอบโอ้โหจุกๆนะครับไลฟ์เรา ไปเก็บโค้ดไปช้อปปิ้งกันได้เต็มที่เลยนะครับ
ผมบอกเลยว่าสั่ง กระหน่ำ summer sale
โอ้โห summer sale
อื มโอเค
มา ของใหม่ออก
หึ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันบอกว่าหมดแล้วครับอ๋อเหรอโค้ดส่งฟรีมีตั้งหลายตัวนะเอา
อ่ะ แต่ของใหม่ออกนะครับมาโฆษณากันก่อน
เปลี่ยนหนึ่งครับ
ไม่เป็นไร
ครับบีบีทีศูนย์เก้าเพิ่ง
เปลี่ยนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวรอหนึ่งทุ่มอีกหนึ่งทีมจะรี
ออกมา
พี่ก็ไม่รู้กัน เอ้ยทำไมซื้อเอาโค้ดส่งฟรีซื้อน้อยใช่ไหมโค้ดเออซื้อน้อยก็เอาโค้ดส่งฟรีนะ
เป็นหนึ่งไปเป็นหนึ่งไป
เปลี่ยนคนละหนึ่งนะ
เดี๋ยวมันจะรีทุกชั่วโมงครับอีกหนึ่งนาทีรีแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
เรามองทำหน้างงๆผมไม่รู้ด้วยหรอกครับว่าคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ได้คุณเองไม่ต้องหันมามองเลย
เนี่ยโค้ดอะไรไม่รู้มหาศาลเต็มไปหมดเลย ร้านอยู่ที่ไหนครับ
พอ พอเข้ารอบชิงปุ๊บเด็กเริ่มดื้อ
ร้านอยู่จังหวัดเพชรบุรีครับ
เริ่มดื้อแล้วนะ
หน้าโรงเรียนเบญจมะ
เราเริ่มดื้อแล้วนะ
ถ้ากดใช้โค้ดแล้วจะรี
ไลน์นั้นนะ
สมอง
ตอนไหนครับ
นี่นี่คือเขาออกตัวก่อนว่าสมองเริ่มสมองเริ่มล้านะครับถ้าเกิดเล่น
ฮะ ถ้าใช้โค้ดแล้วจะรีตอนไหน
เริ่มลา
ผิดขึ้นมาก็คือ
หนึ่งโค้ดต่อหนึ่งนาทีใช้ได้หนึ่งหนึ่งครั้งต่อวันนะครับถ้าเราใช้โค้ดนี้
ใบแดง
เริ่มกันเลยพี่
ไปแล้วในวันนี้เราต้องใช้โค้ดอื่นๆ
สแตนอัพ
เป็น
นะ
บรรยากาศ
การ์ด
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ผมเริ่มก่อน
มันรีทุกชั่วโมงนะครับ
นอครับ
ถ้าเกิดโค้ดมีครบก็กดได้เลยครับ
ได้ครับจั่ว เปิดห้าหาสามครับ
โอ้ย
ไอบอล
โอ้ย
วิว
อุ้ยไม่เจอ
ถ้าเปิดเจอในปฏิหารย์
เราดูแบบขอเลย
ใช่ปฏิหารย์
โค้ดรียังดูนี่บอล
เราดูเครื่องนี้
ถ้าใช้โค้ดแล้วจะรีตอนไหนมันก็อยู่ตลอดครับมันจะรีทุกชั่วโมงนะครับ
โอเคครับผ่านเลย
ชั่วโมงถึงเลขหกเลยครับ
ก็จะ จั่ว
อยู่ร้านพี่ครึ่งชั่วโมงพี่เป็นตัวท็อปนะครับ
ครับผม ถือว่าได้
จั่วครับปม
พี่คิดว่าเพลหรือแกนบูเก่งกว่ากัน
จั่วห้าโมง ไล่จั่ว
จัวฮะบุ้ง
มันอยู่ที่ใครลงก่อนวะ
อืม
แกนบูก็ตีโคตรโหดเลยแม่งโอ้ยเมื่อกี้แมทชิง
อุ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ หันด้านนี้
โชว์ความรวย
ตีโคตรโหดเลย
โชว์ความเลยไม่ทัน
ทันไหม ด้วยนับ
<laughs> ไม่ทัน
ดาร์กแม่งก็มือ
แหม
ขออี
หนักนะ
เสียดาย
กรอบได้ไหม
ไม่ไม่ให้ไม่ให้
เก่งทั้งคู่ครับ
เสียดายคู่ต่อสู้นับการไม่ทัน
แปดพันวันกะ
เข้าเลยครับ
ใครลงก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ชนะเยอะกว่านะพี่ว่านะ
อุ้ย อันแน่
ตามความคิดพี่นะ
อันแน่
อะไรอะ
เห็นแล้วสินะ
เห็นนั่งเล่นกันเนี่ย
เห็นแล้วสิ easy
มันก็เอามันก็เอามาเล่นจนได้
คุณภูตะวันมาเติมได้ไหมครับผม
ไลท์ครับเปิดเจ็ดครับ
เออนะพี
จะกดแบบกล่องแล้ว
เปิดเจ็ดหาเดอะคอร์ส
พรีเมียม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเขา
พรีเมียมมาไม่ได้นะ
เติมอะไรวะ คุณภูตะวันให้เติมอะไรอ่ะอ๋อสตาร์บอลสตาร์ชินยูบีศูนย์สามเติมได้ไหม
ไม่เจอ
สตาร์ชินยูบีใช่ป่ะเดี๋ยวนะ
เออ
ไม่ ยังยังไม่ได้ครับ
จะเจอกันบ้างไหมนะ
เติมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เติมมาตอบตรงนี้มันตัวนั้นมันไหลอยู่ไอ้ตัวนั้นมัน
ขอดีๆนะพี่ ขอขอได้เช็คเจออะไรเงี้ย
สตาร์สตาร์ชินยูบีศูนย์สองยังเติมไม่ได้นะครับ
เพราะเพราะอะไร
เพราะว่าเพื่อนมันเหลือ
อ๋อแคนอื่นเวอร์อื่นยังเหลือนะครับพี่
ขอครับ
อุ้ย
ขอโทษด้วย
หนึ่งหมื่นครับโจมตีเลย
ยังเติมไม่ได้นะครับ
ไม่กัดครับ
คุณภู
เช็ค
ภูอะไรวะ
อุ้ยอันแน่
ภูตะวัน
อันแน่
พี่ขอโทษตอนนี้ต้องกระซิบ
อ่ะหนึ่ง
มิด
ซิบเดี๋ยวมันไปเข้าคลิปตรงนู้น
หมื่นครับ
มันแน่อะไรกันนะพวกนี้
เข้าไปแล้วล่ะ
ผ่านนะ
ผ่านเลยครับ
พวกนี้มันมีความลับต่อกันนะครับคู่นี้
ซีดับเบิลยู
ใช่ครับ ผมคลิกผมเรียกกองไว้เองฮะ
สามแปดบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณไลฟ์กู๊ด
ไลค์ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
เอาไงดี
ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องอุบเลยมั้งมาสักขนาดนี้ละ
มาสักขนาดนี้แล้ว
นี
เปิดเจ็ด
่
หนึ่งสองสามสี่
บอลตัวนี้เราส่งมายังอะบอล
ห้า หก ชื่อไม่ซ้ำทิกไม่นับ
ชื่อไม่จำที่ไม่นับ โอเคครับเชิญเลย
อ่าหยิบอี
ลกกันลกกันลกเกีย
ซีสิบเก้าได้หนึ่งใบหยิบใบนี้แล้วก็เจอใบนี้เดี๋ยวบายท็อป
โอเคครับ
ดูดูตกเลขท้าย
หนึ่งแล้วแวนบวกหมื่นนะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไร
ผมต้องสับดีๆแล้วเดี๋ยวโดนตรงนั้น
ได้
อยู่ได้ว่าอยู่ได้ว่าอยู่ได้ว่า
มันตื้อๆว่ะตอนนี้
อ่าใบท็อปหนึ่งใบ
หัวตื้อๆตาหน่วงๆปวดปวดตา
หุ้ย อันแน่
อันแน่แย่แล้วสิ
ปวดหลังแล้วก็ปวดท้องด้านขวา
อันนี้น่าจะตีไม่เข้าแต่นี่ตีเข้าเอาสองหมื่นตีแวนก่อนเลย
คืออะไรวะอาการนี้
เจอแล้ว
มิด เอ๊ะ เท่าไหร่นะสองหมื่น
อืมสองหมื่นครับหมื่นไตเข้า
เอ้ยเอ้ย ได้เข้ามาครับสองหมื่นห้า
อาการนี้คืออะไรอยากรู้จัง
อืม
ก่อนกดเข้าใจแล้วแล้วกดโค้ดได้หน่อย
เอ้ย
พลัง
ขี้โกง
แล้วก็ไปอัดคลิปกดปุ่มเนี่ย
แค่จอง
ขี้โกง
ผ่านแล้ว
โอเคครับพี่
พิมพ์แค่จองไอ้น้อง
เฮ้ยพี่มันขี้โกง
โค้ดมียาวๆนะครับไม่มีหมดนะครับ
ไลท์ครับเดอะคอร์
โค้ดอยู่กับเรา
มีโค้ดลดไหมนะมีครับส่งให้แล้วนะครับจริงๆโค้ดลดกดที่ถุง
ฟอร์ทูครับ
เว้ย
ส้มแล้วขึ้นไปดูเองได้เลยนะครับ
อลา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 
กดถุงส้มแล้วเลื่อนดูข้างบนนะครับมันจะมีโค้ดร้อยห้าสิบนะครับ
เปิดเจ็ดหาเดอะคอร์ครับ
โอเค
เปิด
ตอนนี้เลยเรา
เปิด
เปิด
ส่งช้า
เลย
เปิดเจ็บเปิดเจ็บ
เปิดเจ็บครับ
ลูเคียโดนยกเลิกหมดเลยสลีปหมดเดี๋ยวต้องไปเอาวันพุธ
คือคือคือก็จะเอาให้ตายให้ได้ใช่ไหม
ในที่สุดผมก็เจอ
ที เอชหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่
กดเทคต่อเลยไหมจะได้มองซับ
กดต่อเลยครับ
ที
ถอดโซ่แล้วเอา
บี
ถอดโซตัวเริ่ม
<laughs> จะได้สับทีเดียว ต้องเอาลึก
ยกเลิกแล้ว
ถือว่าได้รู้ใน
ตกลงยอมรับ
เข้าใจตรงกันว่า เขาหา
ครับเขาหานะครับผมหานะครับ
แต่เขาต้องสับอีกรอบหนึ่งผมขี้เกียจ
ใช่ครับเขาขี้เกียจนะฮะ พี่เขาขี้เกียจ
<laughs> ผมขี้เกียจสับหลายรอบ
ซูเปอร์โซครับ
ออกซิเจนมีชิงมั้งไหมเนี่ยแวนเดี๋ยวนี้ เงียบกริบเลยนะ
ยี่สิบเอ็ด
ผมโดนบ่อยอ่ะ
สองขีครับ
ตั้งแต่ไม่มีแล็กนี่ เงียบกริบเลยนะ เอาหน่อยออกซิเจนเอาหน่อยเล่นอะไรเนี่ย dark เหรอ
ฮะ
เล่น dark เหรอ วันนี้เอาอะไรมาเล่น
เล่นวันนี้เอาเพลมาเล่นครับ
ออกเพียวมู
ดาร์คให้พี่เตยืมไป
อ๋อได้พี่เตยืมโอ้เตจริงเอาของมึงเหรอ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ของผมอะของผม
ไอออกซิเจน ทำไมไม่เอาเพลให้มัน
ผมชอบแฮร์รี่ครับ
อ๋อแฮร์รี่
สองได้
โอเคครับ
เฮ้ยแต่เพลมูลก็เก่งนะ
ที่ ไม่โม้เลย
เก่งพี่
อืม
แฮร์รี่น่ารักใช่ไหมล่ะ
เทคครับ
ครับผม
มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอพี่
บาโซลุกครับ
อ้าว
ครับ
เป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ลุกตามครับ
ไม่มีใครเลยบอล
อ่ะยี่สิบเอ็ดสองขีครับหนึ่งได้
ผู้ชายที่ไหนบอกผู้ชายน่ารัก
เข้าเลย คิดไม่
ออกซิเจนมันยังฮึเลยเห็นไหม
บอดเหลือเกิน
มีมึงนั่นแหละ
โอ้ย เดี๋ยวหน้า
อุ้ย
ผู้ชายบอกผู้ชายน่ารักกูสะดุ้ง
คุ้นๆนะ
อืมเด็ดข้างครับหมื่นหนึ่ง
แล้วมึงบอล
เข้าไปเลย
พี่ครับสลิปเบอร์ไหนคุมสลิปของแวนครับเบอร์สองครับ
สองหมื่นห้าครับเอ๊ะไม่ใช่หมื่นห้าครับแค่สองหมื่นเพราะเห็นสองครั้ง
ถ้าเป็นซิปสลิปใสๆถูกๆยี่สิบนะ มันอยู่เบอร์
ใช่ไหมขออ่านอีกรอบเพื่อความมั่นใจโกโก้กลัว
อ่ะ เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ ไม่ต้องรีบเพราะเราชัวร์
โอเคครับสองหมื่นเท่านั้น
เบอร์สองแปดแปดครับ
อ่าคิดเลขให้ถูก
ผ่านเลย จะอาจจะโดน
แต่
สลิปใสๆยี่สิบ
คนดูกัน
ดูด้วยนะคุณต่อสู้โอกาสถูกแล้ว
อยู่เบอร์สองแปดแปดแล้วเลือกขนาดเบอร์สอง
ถูก ถูกครับถูก
ไลท์ มาลง มาลิง มาและ มาไลครับ
บันไลเลยครับ
เฮ้ย สกิล มาโดนไลท์ครับ เปิดท็อปเจ็ดใบ
แย่แล้ว
หนึ่ง สอง สาม หน้าสามละ
อ่าเรียบร้อยแล้วซ้ำแล้ว
สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ว่าเจอตัวนี้ เดี๋ยวบายท็อปบวกหมื่น
เจอซ้ำใช่ป่ะ
โอเคครับ
เจอสามครับไม่ได้โดด
นานๆทีนะครับนานๆทีจะเห็นแบบนี้นะครับ
ไม่หรอกเพราะว่าลิกเขาต้องใส่
อ่ะ
พี่ครับสลิปเบอร์อ่ะอ่ะซ้ำแล้วกูเอาเมาเมา
การ์ดบางตัวที่ชื่อซ้ำ
เออกดแล้วก็กด
ต้องไปลดสักหน่อยนะ
คือตอนนี้พี่บอกเลยนะ ออเดอร์เข้ามาเหมือนตอนที่
เบาๆนะพี่เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมไม่ได้โชว์ท่า
ตอนที่สามร้อยเลย
ขอยืมลูกเต่าหน่อยครับ
ตอนที่ลดสามร้อยเลยตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเนี่ย
อ๋อได้ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเอาร้อยหน้าเหลือยี่สิบครับ
เพียงแต่ว่ายอดลดมันเหลือครึ่งนึง
เอาเอา เอาแค่
เหนื่อยก็เหนื่อยเท่าเดิมแต่ได้เงินครึ่งเดียว
ยืมลูกเต่าสักสองลูกได้ไหมครับ ลูกผมขอกัน
เอายี่
โอ้แล้วแยกแคน
ตรงๆเลย
เอายี่สิบไปก่อนนะครับ
มาเยอะมากเลยแบบโอ้ยขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนเสร็จแล้ว
โอ้โอ้ย ไม่เอาพี่ เกลียด
ไม่เอาไม่เอา
ไอของร้านนะฮะ
ผมผมไม่มีเวลาไปตัดเลยดิ
ตังค์คิดตังค์
คิดตังค์
ของพี่เอง
อ่า
ไม่ไปตัดตอนไหน
อันนี้เป็นลูกหมื่น
ลูกหมื่น
อันนี้เป็นลูกคิ
อ่าโอเคครับไม่รู้ขี้
ลูกหมื่นลูกขี้
เฮ้ยยืมลูกเต๋ากูจะได้นกไม่ยอมซื้อ
ลูกหมื่นลูก
ผมลืมหยิบมา
โอ
นี้่
ย
อ่า
ลูกหมื่นลูกขี้
เอาเทคตัวนี้ก่อนไปลงมาประเจ็ด
ลูกหมื่นลูกคิดดูมันเรียก
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห จะไม่เจอใช่ไหมเนี่ย ห้า หก เจ็ด อ้าวซื้อไม่ซ้ำ
อืม งูเงียแล้ว
หยิบได้หนึ่งใบ
อีสี่สิบเก้า
หยิบ ไม่นับ
ไม่นับ
นับทิกไม่นับ อี ซี ไม่นับ
อันนี้ต้องเรียกว่า โอราเคิล แอบ อี ซี สิบเก้า เขาไม่บอกตั้งแต่แรก
เอ้าก็มันเป็นโครงโอราเคิลไง แต่ผมไม่บอกว่าผมใส่
ใช่
อี ซี ด้วย
ใครจะไปบอก
นะ
คือมันยังเล่นได้อยู่นะฮะของ โอราเคิล พรีเมียม นะครับ มันก็ยังเอามาเล่นกันนะ
ใครเขาจะไปบอก
ใครเขาจะไปบอก
เอา ลืมชาร์จแบตเฉย
หนี หลังจากวีโดนรีติ๊กไปก็หนีมาหนีมาเล่นโอราเคิล
หนีมานี่เลย
หนีมาพรีเมียม
เขามี พี จี หรือเปล่า
ไอ้นุกเล่นทีสิบเก้าได้กี่ครั้งวะ
ไม่บอก
ซื้อมาเนี่ย
สามครั้ง
สามครั้ง ก็ยังดีนะ
พอ ขอไปดิเหมือนเดิมเปิดเจ็ด
สามครั้ง
เอาโอเคครับ
หนึ่ง
ซ้ำเถอะครับ
สอง สาม
ไอเตคุ้ม
สี่
ซ้ำ
กว่าเตเล่น
ห้า
ไหม
เยอะกว่า
หก เจ็ด ชื่อซ้ำ
มีมังงะเอ็นออฟเลมอนครบเซ็ตไหมไม่มีครับ
ไม่ได้เทคแต่ว่าได้บวกอีกสองหมื่น
ไม่ครบ
เอาโอ้โหสองหมื่นเลยครับ
เอ้ยไม่บายไม่บายนี่หว่า ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆมันสั่งได้นะ
ใช่พี่เอ้ยอันนี้อันนี้บายไหมใช่นี่ป่ะพี่
สั่งแล้ววันพุธจะเอามาได้แม่
ไม่ใช่ ต้องบายอีกใบหนึ่ง
รอไหมครับวันพุธเนี่ยคุณอลิสรอไหม
สับก่อนพี่สับก่อน
ไปสับ
แต่
สับก่อน
สับใบสองใบเอา
มันเป็นภาคสองนะภาคแรกไม่มีนะ
โอเคพี่โอเค ให้ให้ให้
ไม่ต้องใบสามใบเลยเพราะเจอสามใบ
ใช่ครับเจอสามใบใบสาม
โค้ดวันนี้ช่วยตัวเองหนะครับพี่ลุกมันไม่ไหวแล้วพี่เจ็บท้องเจ็บหลังมากเลย
เป็นสี่หมื่น
อ่าบายเลยพี่
ไม่ไหวแล้วครับกดเข้าไปในถุงส้มนะครับ
ว้าว
ถุงส้มแล้วก็เข้าไปดูข้างบนมันมีโค้ดร้อยห้าสิบอยู่นะอยู่ประมาณอันที่สามมาเลื่อนไปนิดนึงเลื่อนไปทางขวานิดนึง
อะไรกันเนี่ย ยังไม่พอเข้าบ้านหนึ่ง เอาอีสี่สิบเก้าหนึ่งใบเข้าโซ
เคลียร์แล้ว
เปิดท็อปสามใบ
หวังว่ามันคงไม่เจ็บหนักกว่านี้
เอ้ามาแล้ว
อุ้ย
นะถ้าเจ็บหนักกว่านี้พี่ว่าต้องพบ
อุ้ย
อ่า
ด็อกเตอร์แล้วงานนี้
หนึ่งสองสามสี่
สงสัยเงินที่หามาไม่ได้ใช้แล้วล่ะเอาไปให้หมอหมดคุ้มไหมวะเนี่ย
แย่แล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ผมแย่ผมแย่
เอาสองใบนี้เข้าโซ เอาหิวขึ้นมือ ใน อ่า แล้วก็ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ชื่อไม่ซ้ำห้าใบ ได้รับเทคจิ้ม อี ซี สิบเก้า หนึ่งใบ ลุก ถ้าลุกตัวเองได้ลบหนึ่ง อ่า เมื่อกี้เจอสองใบใบกับสอง
ยายบาทหนังสือการ์ตูน
ใบสอง
จัดไปครับ
อืม
อ่า แวนบวกเป็นหก หกหมื่น
ในสุดเราก็ต้องลุกขึ้นมามา
หนึ่งบวกอีกคี
อืม
ส่งโค้ดก่อนเลยอันดับแรกโค้ดไม่มีหมดครับครึ่งชั่วโมงกดผิด
ไปไหนล่ะ
นี่
อยู่ยาวๆครึ่งชั่วโมงมา
อันนี้บอกว่าเมื่อเห็น อี ซี สิบเก้าแสดงท็อป
โค้ดลดร้อยสิบกดตรงนี้เลยครับ
เอาเลยพี่
บวกหกพัน
ยายบะนี่เด็กสมัยนี้รุ่นนี้ไม่น่าจะรู้จักคำว่ายายบะคุณลุงอันนี้ยายบะนะมันเป็นมันเป็นคนวาดเดียวกับโคนันนะยายบะพี่บอกเลยใครไม่อ่านเรื่องนี้พลาดคนที่อ่านโคนันแล้วนะ
ยืนสิบสาม อืม ตี
เราไม่อ่านยายบะนี่พี่บอกเลยว่าพลาด
สกิล ทิ้งมือหนึ่ง เปิดท็อปสามใบ
ไม่น่าเชื่อคนวาดเดียวกันแต่แม่งคนละสไตล์เลย
แสดง
พระเอกแม่งคนละสไตล์เลย
หนึ่งใบ ที่เหลือวางท็อป สกิลที่บอกว่าเมื่อถูกแสดงใบท็อปหนึ่งแวนบวกอีกหมื่นหนึ่งอ่าลูกตับไม่พอแล้ว
อุ้ย
บวกเจ็ดหมื่นแล้วกัน
โอเคครับ
อ่าแล้วโคตรขำเลย
บวกอีกหนึ่งคี เอานี่ขึ้นมือ
เท่าไหร่พี่สิบสอง
อ่าพี่ลงหนึ่งถึงสิบให้นะครับเบอร์สี่ร้อยหกนะครับ
สิบสองตีข้าง สมัยเขารักอ่ะ
สิบห้า ผมรักโกโก้รัก
บวกเจ็ดหมื่น
กดโค้ดให้ซื้อหนึ่งที
อ่ะ เจ็ดหมื่นสามคี
สี่ร้อยหกนะครับ
โอ้ใครจะกล้าแล้วครับเข้าเลยครับ
เออแปดหมื่นสามสามเจ็ด
โอ้
กะ
ฮะ
แปดหมื่นสาม
ไปสามไปสาม
แปดหมื่นสามสะคิ
เข้าครับพี่
มี อี พีศูนย์แปดไหมครับ อี พีศูนย์แปด
ฮิว
ฮิวได้ครับ
มีครับ
อืม
เอาเลย
พลังข้างนี้โอ้โหไม่น่าฮิวอะ
ต้องฮิวพี่งั้นให้ผมรอดมาเถอะ
อืม
คีออแวนครับ คีออแวนครับคีคีดาเบะ
โอแวน
เฮ้ย
ลืม
สามสามสาม
อี พี ศูนย์แปดยูโบโอ้ย
สามคิครับ
คีออแวนครับ
โอ้ย
เบอร์ร้อยแปดสิบสี่ครับ
อ่า
ก็
ก็แล้วไง
เป็นสี่
เออโอ้
ก็
สาม
ย
ร้อยแปดสิบสี่นะครับ
ถ้ามือพอก็เอามา
อี พี ศูนย์แปด
ขอมือทั้งหมดที่มี
โอเคครับ
ห้าสิบบอกใครไม่อ่านเบอร์เซิร์กก็พลาด
ไป
แต่ถ้าอ่านแล้วจะพลาด
จะรอด
แป๊บหนึ่ง
กว่า
ไหมครับเนี่ย
เรื่องอ่านตอนโดนตุยตูดเลยนะ
ถอดโซซีใบ อ่า ต้องชุบ อี ซี สิบเก้าหนึ่งใบได้ด้วยเนี่ยวะ แวนยิงสิบสามใช่ไหม ไม่ใช่
สี่สามครับ
สี่สามแล้ว
วันนี้สี่สาม
สี่สามแล้ว
อ้าวเวลสิบส่งมาแล้ว พนักงานออนไลน์เรา
ทิ้งมือหนึ่งด้วยแป๊บหนึ่ง
เบอร์ร้อยแปดสิบสี่ดูที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ
ชุบหนึ่งใบตัวที่ชุบกับแวนบวกห้าพัน
โซพี่สอดโซ
ถอด
ยัง
ก็
อ่า
นี่
อีก ยังไม่ได้
ถอดโซ่ก่อนหนึ่งสองสามสี่
ถอดสามอันนี้มันต้อง
สี่ ทิ้งมือหนึ่ง
มันคออันนี้พี่เอามาจากโซอะ
ใช่ก็ต้องทิ้งแค่สาม
ก็ต้องถอดสาม
สามอ่ะ ดีนะยังไม่ข้ามสเต็ป
อ่ะ
ใช่ครับคาสเต็ปนะครับเด็กๆ
เต็มควักใบแดงนะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
สิบหกไม่ไม่ใช่สิบหกหมื่นหนึ่งตีนี่ก่อน
ไม่โคตร
เอาไปเลยครับ
นี่กำลังชิงพรีเมียมกันอยู่นะดู
อ่ะแปดแปด
โอ้ยจะเอาอะไรกัดปะ
ดิ ทุ่มฝ่าแล้ว วันนี้ถ้าเกิด
เชื่อมัน
ถ้าเกิดแข่งกันในระหว่างแข่งเล่นกัน
ชื่อมันสอง
ไม่ในมือ
สอง
สองใน
ตัวเองไง
ขีด
สามนะ
การพี่
โอ้ย เออแค่รอบชิงสองในสามก็พอแล้ว
สี่สิบ เอ่ออะไรวะ
สี่สาม
สามทุ่มยังไม่เสร็จเลย
สี่สาม
เอ่
ชึบ
อ
ห้าแปด
ห้าแปด
แปด หกแปด
หกแปด
เจ็ด
เจ็ดแปดแปดแปดเท่า
แปดแปด
เท่าตัว
ได้เดียว
อะไร
ได้เดียว
อืมวัดใจ
เอาได้เดียวเหรอ
ไม่เจอ
โอ้ยวัดใจ
โอ้ ย
แล้วเราก็มาวัดข้างนี้กันดีกว่า
เรียบร้อย
ข้างนี้ไม่เข้าแล้ว
เอาเฮ้ยไม่เข้าเลยลืม
ผ่านครับ
โอ้ยจั่วจั่วขึ้นมาแบบหล่อเท่
ออกไว้บอลได้เดียวออกไหม
ไม่ออกไม่ออก
อ้าว
อืม
โอ้ยเอาไงกันดีกันนะ เรามา Seek the Mage กันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Seek the
เล่นยิง เลย
Seek the Mage
ลีเจียน
ลีเทียนเลย
เรียนจริงเล่นอะไรเนี่ย
ใครเขาเอาใครเขาเอาไอ้นั่นกันเอาที่หนึ่งกันเขาเอาหา
ทีวีศูนย์แปด
ก็
แป๊บหนึ่งนะแปลว่าอย่างนี้มือเกินไม่ได้แล้วสิ
หรือร้อยแปดสี่พระเอกมาแล้ว
อ่ะ
คุณภูริ
แปลว่ามันนับมือแล้วสิ
ภูริวาลิน
มือจะไม่เป็นศูนย์แล้ว
ใช่แล้วแต่มือผมก็แทบไม่มีอยู่แล้ว
ส่งของให้อีกทีตอนไหนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งอีกทีนะครับ คืนนี้พี่จะทำ
อืม
ไม่รู้อยู่ยัน
อื
อ
เช้าไหวเปล่ายันหวาน
ืม
ม
เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์พนักงานหยุดเรา
พลังเยอะซะด้วย
หนังเยอะซะด้วยไง
เราเลยต้องทำกันทั้งคืนนะครับ
จะเป็นสองสี่ใช่ไหม
แล้วผมจะแล้วก็เอา
หลังจากวันอาทิตย์พอส่งของตอนสายเราจะหยุด
คู่หนึ่งไปขึ้นมือ
อ่าเอาเอาเอา
เออเราจะสับทำไมวะก็
จะส่งอีกทีวันจันทร์นะครับ
เอาเดอะคอร์ขึ้นมือหรือเปล่า
โอ้ยเจ็บท้องมากเลยตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
เออเมื่อกี้ทำการดีเจียนเอาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับบนช่องแรงของคุณหนึ่งใบขึ้นมือ
อ่า
อืม
ลีเจียนนี่นับช่องแหวนป่ะ
ก็
คู่มันอยู่
ตัวใดตัวหนึ่ง
เป็นตัวหนึ่ง
สู้ในตัวหนึ่งครับ
ไม่รู้
ชื่อเหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะโอเค
เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะ
อุ้ยมีฟอยล์ด้วย
อืมชื่อเหมือนกัน
มีฟอยล์
ทำไมไม่เล่นฟอยล์
มันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นมันมีใบเดียว
โอเค
อ่ะครับพี่
นี่พี่สำรองกองมาได้สองใบนะเว้ย
นี่
ไม่จะซุย ซุยจริง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
หรือเอาเลยพี่ ไม่มีท่าพิสดารแล้วพี่มันตายไปแล้ว หาอะไรพี่
เฮียเอาไงดีวะจะรอดไหมเนี่ย
ไม่มี แล้วก็ขอ
นี่ไงท่าพิสดาร
เพิ่งใช้
ท่าพิสดารมาแล้วหนึ่งท่า
พี่โซดามาแล้ว อ๋อแกสแตนแล้วพวกเขามีความสามารถ
โมโมเพิ่งโมโมเพิ่งมาเดือนนี้
พี่พงษ์ทานข้าวยังยังไม่ได้กินข้าวเช้าแบบเต็มๆเลยครับเพราะนุ่นกินแซนด์วิชไปสองอัน
ไปถึงที่ร้าน โล
เท่าไหร่กันนะ
แทน เมื่อตอนเย็น
อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกแปด
สามสอง
สามสอง
แกงยังอยู่นี่อยู่เลย
อื้อหือดีนะ
ลูกสาวทำให้ตั้งแต่เช้าเลย
มีคนช่วยคิดด้วยดีใจจังเลย <laughs> ตีพี่ตามนั้นแหละ
พี่ทำด้วย ทำเนี่ยตอนพี่ตื่นสิบเอ็ดโมง
สามสองอันนี้สาม
ยังไม่ได้กินเลย
ไว้เดียว
สามหนึ่งได้ ฟัดสองได้แล้วเหรอ
อาซีบอกอยู่ร้านนี้จนชินมีโค้ดเยอะตะกี้ไปสั่งเสื้อกันหนาวมาสามตัวไม่มีโค้ด
โห
<laughs> ไม่มีโค้ดใช้
ฟัดสองได้อะ
สี่เลย
ตัดเวทนิทาน
โอเค
บอด
มียังครับ
โอ้แล้วก็บอด
มีไหมบอล
ตัดไว้ที่ทัน
ตัดเวทนิทาน
หืม เทค
อะไรอ่ะ
ก่อน
มันใช่เจ้าหญิงเลือกเลเน่หรือเปล่า
อือฮึ
ก็ดีนะ
ทิ้งมือสาม
ใช้เจ้าหญิงหญิงเลือกเวนี้ป่ะ
โอเคใช่
โอ้ย
ถามออกซิเจนดูดิ
บวกหนึ่งหมื่นสแตน
ลุงอ๋ออ๋อตัดเวทนิทานใช่
ครับผม
เหลือเป็นสองได้เหมือนเดิม
เจ้าหญิงเลือกเลเน่ป่ะ
ใช่สองได้เหมือนเดิมได้ไม่ลุก
ดูเทคไว้ดูเทค
โอเค
ไม่ไม่ขอดูให้
คิดก่อนว่าจะใช้ไอ้ตัวนี้มันดู มันจะคุ้มไหมนะ ไม่คุ้ม ใช้ตัวนี้แทน
อ่า
ตอนนี้เปิดเพลงไม่ได้ครับเดี๋ยวไปเข้า
บาสทิ้งมือหนึ่ง เมื่อแวนสแตนบวกหมื่นบวกหมื่นบวกบวกหมื่นห้าบวก
channel พี่ เข้าแล้วโดน ลิขสิทธิ์
เจ้าหญิงเลือกเลเน่นั่นเอง
คิให้มันเอง
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะตีครับพี่
อ่ามีครับตัดเวทนิทานเจ้าเหงือกหญิงเงือกเลเน่
ทำไมเขาถามราคา
ฟึบ
อยู่ในไมเทิร์นนะครับ
ถามอย่างนี้เลย
เพิ่มนิดเดียวพี่
สี่สอง
ใช่ครับ
สี่สอง
ไม่มีเลยเหรอ
ฮะอะไร
สองคิ
ยังไม่นั่งสักอันเลยเหรอ
สองได้
ฮะ
มือติดเบฟอีกแก
ประกาศยังประกาศเว็บยัง
วิวอะ
เทคมันก็เรื่อยๆปะ
ได้พี่ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆครับ
เออบวกหมื่นห้า
มีอะไรมั่งอะวิว
ไม่
ถ้ามีผมเลยมีมือนะ
มีอะไรมั่ง
อันนี้บวกบวกหมื่นเลยใช่ไหม
คุณคุณคุณประกาศกับเขาไหม
ใช่ครับ
ไม่การไม่การ
ไม่การนะพี่
ไม่การไม่การ
กล้องเลื่อนปะเลื่อนนิด
เลื่อน
เสาร์
นึงไม่เป็นไร
เลื่อนเลื่อน
นี้ส่งให้วันจันทร์ได้ไหมครับ
โอ้ยบอกอีกแล้ว
สองขี ดอพลัง
โอ้ย
อะไร
คิวพลัง
โอ้โหย
โอ้ย
กูรอละ
ไม่มีหนึ่งร้อยมีแต่ร้อยสิบเอ็ด
อ่ะบาโซครับบาโซ
อ่ะเจ้าหญิงเลือกเลยแน่มีนะครับ
บาโซ แย่จังเลยอ่ะ
กูรอละ
บาโซลุกอ่ะเทค
เบอร์อะไร
ดูเด็มีร้อยสิบเอ็ดด้วยวิว
มันนี่เข้าบาอีกทิ้งมืออีกหนึ่ง
โอ้โห
เออสามหมื่น
อะไรนะบอล
เจ้าหญิงเลือกเลยแน่
เล่นจนหมดเลย
เล่นจนหมด
มีมีนะครับ
อ่ะสแตนด้วยตอนนี้อ่ะ
ถ่ายเบอร์มา
อ่ะเท่าไหร่
ตีครับ
ที่บอล
เท่าเดิมปะ
เท่าเดิมครับ
สี่สิบสาม
สั่งวันนี้ส่งวันจันทร์ได้ไหม
สองได้เท่าเดิม
สี่สามอ๋อ
ครับ
เอ้ยสี่สองอ่ะ
สี่สองสี่สอง
สี่สองครับ
สี่สอง
สี่สอง
เดี๋ยวนึกก่อนนะ
บอดบอดบอด
บอดบอดบอดรัว
เศร้าจัด
สี่สอง
อืม
สี่สี่สอง ห้าสองหกสองต้องใช้หกแปด
ไม่กล้าให้คำตอบว่ะ
คันนี้บวกไปเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
สามหมื่นพี่
สามหมื่น
ส่งวันจันทร์สั่งตอนนะตอนนี้
สามหมื่นสี่หมื่น
สามหมื่น
เลยนะ
ห้าหมื่นห้า
สามหมื่นสอง
ถ้าตอนนี้เลยห้าสิบห้าสิบ
อืม แรงมาก
เน้นแรง
สี่สิบสอง ห้าสิบสามสองได้ สองได้
เอาสองได้พี่
โหต้องวัดอย่างนี้แล้วโอเค
ไม่มีคีย์ออกข้างหมด
โอ้ โหโห
มาพี่ตี
เอาไม่ต้องแล้วบอล
เท่าไหร่
โอเค
เวลสิบส่งมาแล้วมึง
บวกไปสามหมื่น
สี่หมื่น
ดูคำสัญญาใส่ลุง
สี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสี่ขีพี่
ห้าหมื่นสี่คี
ดูเบอร์ไอบอลมันยังถ่ายอยู่เลย
ห้าหมื่นสาม
สองสี่หกครับ
อืม
เอาอะไรรอดวะ
สแตนดอ
เชื่อมัน
เชื่อมั่นความเชื่อมั่นอีกแล้ว
ตัดเวทนะครับตัดเวทที่ทานอยู่เบอร์สอง
Termination
คอ
สี่หกดูที่คอมเมนต์ได้เลยครับข้างล่างนิดนึง
คาตบาร์หนึ่งเอาอีซีสิบเก้าหนึ่งใบเข้าโซ
มีคนส่งมาให้แล้วนะครับ เวลสิบพระเอกมาแล้วนะครับ
เปิดท็อปสามใบ
อืม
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 สิบเก้าจุดหนึ่งหก ใช่เลยเราอ่านทันเว้ย
เอาสองใบนี้เข้าโซเอาใบนี้ขึ้นมือแล้วก็ชื่อ มีไม่ซ้ำได้เทค
ตีลุก
ชื่อในโซไม่ซ้ำไอ้คือในโซอันนี้ไม่เกี่ยว
โอเค
ใช่ไหมใช่
ใช่
อ่าตอนนี้แวนจะบวกไปแป๊บหนึ่งต้องบายท็อปหนึ่งด้วย เนี่ย แวนบวกไปหนึ่งหมื่นกับอีกหนึ่งคิ แล้ว
บอลมาดูอะไรเนี่ยบอล
แล้วคือเรามันคนโลภไงเปิดห้าหนึ่งสอง
โล
ดูค่ายเนี่ยปะ
สามสี่
อืม
ดูนี่เรียกอะไรเนี่ย
อืม
เจอนะ
ยังอยู่เลย
รีบ normal ไป
โอเคจังเลย
เป็นไง ใจเย็นได้ไหม เมื่อกี้มึงใจเย็นใช่ป่ะ นั่นเป็นไงใจเย็นได้ไหมเนี่ย
ทิ้งเลย
ถ้ากูบอกแล้วกูถึงเรียกมึงแทบตายเนี่ย
ยืนเท่าไหร่นะสิบเอ็ด
ใช่ครับสิบเอ็ด <laughs> หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมล่ะ
อ่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
ต่อให้วันอาทิตย์มาทำงานเรายังส่งไม่ทันเลยบอล
แค่นี้ก็จะตายแล้วนะ
เขาหิว
ลงสนามดูการไปบนสุด เอาไว้บนไว้ล่าง
เวลา
ไว้ล่างดีกว่า
อ่าโอเค
แสดง เป็น normal บวกมืออ่าบวกหมื่น
โอเคเลย
ตีเลยดีกว่า
อืม
ไปพูดพร่ำ
ยังไม่ลงของพรุ่งนี้นะบอล
ไปพูดพร่ำเท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวคืนนี้นะที่กูนั่งไลฟ์อยู่เนี่ย
มันน้อยเกินไปอันนี้ดีก่อนอ่ามันจะเป็น สิบแปด สิบแปดบวกหกพัน ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยืนแค่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขอหมื่นห้า
ได้แล้วก็มาระเบิดกันดีกว่า
เอาแหวนตีเลย
อาสิบอกผมเฟี้ยวเกินคอมเมดี้ได้
เท่าอะไรเผื่อกาดได้
มันจะ
มา
สอง
แค่
ไวมาก
สาม
บอกเลยว่า
สิบสาม ยี่สิบสาม
ไอบอลมันรู้แล้วพี่สั่งนะ
ยี่สิบสามสามขี
มันไถนะไม่รู้ห้าสิบไถก่อนมันบอกแต่ว่ามันไถมันยังไม่เจอเลย
ยี่สิบสามสับขีเลย ยี่สิบหกพี่ได้เดียว
สองร้อยกว่า
ได้เดียว
เออสนุกดีอะ
อ๋อมือถือก็อ๋อไอบอลบอก นี่บอลบอก
ทิ้งมือ
ทิ้งมือ
เดี๋ยวถอดโซ่ก่อนหนึ่งสองสามสี่
มือถือเครื่องเก่า ถ้าเป็นเครื่องใหม่ไม่แน่ เครื่องใหม่มันเอาไปอัดคลิปให้พี่อยู่ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ไม่แน่นี่อย่างเงี้ยคนไม่ยอมคนเว้ย
ทิ้งนี้สี่ใบแล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง ชุบ อี ซี สิบเก้าหนึ่งใบตัวที่ชุบ กับ อีซีสิบเก้าหนึ่งใบลูกบวกห้าพัน
คนไม่ยอมคน คนหาเลยบอลทำ
โอเคครับ
สิบแปด
หน้า
โอ้อยากตายด้วยแหวนมากกว่า
หิวไหม
ไม่หิวหมดแล้ว
เก
เย้
อ่าเอ
ฮิ
เกมครับเกม
๊ตอบไปได้ไหม
วฮิวไม่ออกเลย
ในที่สุดอี ซี สิบเก้าเขาก็ปีนขึ้นมาได้
เล่นผิดทักด้วยเริ่มงงกันเหมือนกัน
อ่า
แล้วทักแบบไหนนก
ทักเบาๆ
ทัก
เบา
สะกิดกันก็พอ
<laughs> โอเคครับก็ผ่านกันไปครับ เอ้ยอีสุดอีสุดก็เฮ้ยเอาเอา
อ้วนนี่เล่นผิดตลอด
เอาเอา เอาน้องเข้ามาด้วยดิ
โดนแน่
ฮะ
เอาดูเนี่ยค่ะ
นี่ นี่นี่ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย นี่นะครับ โอเคก็ผ่านกันไปครับเขาทำได้แล้ว
นี่นี่นี่มาพูดถึงเห็นป่ะ นี่นี่
เย่
ได้แล้ว
มาพูดถึงเรียกวันเกิด
ก็จบกันไปนะครับกับแมทชิงพรีเมียมของเรานะครับแล้ว
ยากเลยดูดิ
พบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้มีของใหม่ออกนะครับวี
ได้
บี ที ศูนย์ เก้า อย่าลืมไปตำกันนะครับอย่าลืมไปดูไลฟ์นะครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยกินไม่ไหวกินไหม
มีโค้ดด้วย ร้อยห้าสิบ
ผมให้เชษมาทำไอ้เชษ
บาทนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ไอ้เชษเริ่มวันจันทร์พาร์ทไทม์กลางคืนกลางวันขุดกระต่ายอยู่ไอ้เหี้ย
ใครที่ ค้างคาเรื่องความรู้สึกนะครับเราไปตำไป
กลางวันขูดมะพร้าว
ที่ Discord กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้ว ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปแล้ว
ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ
ไอ้ผิงมันดีขึ้นเปล่าวะกัน
ไปจิ้มไปตำไปลุยกันเลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หรือว่าไม่ไหวอยู่ดี
บ๊ายบาย
หรือว่ายังไม่รู้ไม่แน่นอนแล้วเดี๋ยว